สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมาติดตามฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับในวันพุธนะครับ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับ วันนี้ฟุตบอล รายการสำคัญมีอยู่หนึ่งรายการหลักๆเลยก็คือฟุตบอลนัดชิงในยูโรปา คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับผมก็วันนี้ จะเป็นการชิงชัยกันนะครับระหว่างฟิออเรนติน่าจากกาโชเซเรียอาแล้วก็โอลิมเปียกอสจากกรีซนะครับ จริงๆสองทีมนี้ต้องบอกว่าอยู่ลีกที่ต่างกันนะก็คือเกาโชเนี่ยอยู่ในลีก top five นะครับส่วน อ่ากรีซเนี่ยอยู่ในลีกนอก top five นะครับแต่ว่าจริงๆประสบการณ์ทั้งคู่ ในยุโรปถือว่ามีไม่น้อยนะโอลิมเปียกอสก็เป็นทีมที่มาเล่นยุโรปทุกปีนะครับจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกบ้างเป็นยูโรป้าบ้างหรือไม่ก็เนี่ยแหละมาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับปีนี้เป็นการเล่นครั้งที่สองนะครับ โซฟิออครับหลังๆก็เล่นรายการนี้บ่อยเหมือนกันนะในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็ปีที่แล้ว ก็เข้ารอบลึกเหมือนกันนะแต่ว่าไปแพ้บาเซิลในรอบน็อกเอาท์นะครับ แล้วปีนี้ผ่านมารอบชิงได้ก็ถือว่ามาดีเกินคาดเหมือนกันนะครับผม ฟิออก็เป็นทีมที่ห่างหายจากการลุ้นแชมป์ยุโรปไป นานนะครับก็คือต้องบอกว่าประสบการณ์เล่นเนี่ยเนาะอ่า ประสบการณ์เล่นเนี่ย ไม่น้อยแต่ว่าประสบการณ์การคว้าแชมป์ถือว่า น้อยเหมือนกันนะครับ ก็เกมนี้เนี่ย อ่าต้องบอกว่าสูสีนะต่างฝ่ายต่างผ่านด่านที่ยากมาทั้งคู่เลยนะครับก็โอกาสเปิดกว้างนะครับชื่อชั้นของฟิอออาจจะดีกว่าแต่ว่าเรื่องของประสบการณ์ก็จะบอกว่าอ่าโอลิมเปียกอสก็ไม่ได้เป็นรองอะไรมากมายเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้ก็ยังสู้กันได้สูสีโอกาสค่อนข้างเปิดกว้างนะครับ แต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดต้องเลือกสักหนึ่งทีมผมมองว่าฟิออค่อนข้างจะเป็นปีที่ดีนะปีนี้นะครับมีฤดูกาลที่ค่อนข้างดีนะครับก็ในลีกอาจจะอยู่อันดับแปดแต่ว่า ผลงานปีนี้ค่อนข้างดีนะในการเจอกับทีมใหญ่ๆนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ด้วยแฮนดิแคปที่เปิดมาเสมอกันแบบนี้ผมคิดว่า ถ้าต้องวัดสักหนึ่งทีมผมคิดว่าวัดทีมที่ชื่อชั้นดีกว่า จะดูเหมาะสมกว่าก็คือฟิออละกันนะครับวันนี้เชื่อว่าวันนี้ เชื่อว่ามีโอกาสที่จะชนะและคว้าแชมป์ได้มากกว่าในช่วง เก้าสิบ นาทีนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่แถมให้ไปฟุตบอลนอร์เวย์นะครับเป็นเกมระหว่างโบโดกริมเจอกับซานเดฟยอร์ดนะครับ คู่นี้ส่วนตัวมองว่าใสๆเลยนะครับอาจจะไม่ต้องพูดเยอะนะเพราะว่าเรื่องของชื่อชั้นมาตรฐานนักเตะ ดีกรีต่างๆมันค่อนข้างจะหนีกันอยู่เยอะมากๆนะครับ เช่นเดียวกับผลงานณปัจจุบันด้วยนะครับ อ่าโบโดกริมปัจจุบันเป็นจ่าฝูงนะครับยี่สิบสามคะแนนจากสิบเกม ทิ้งอันดับสองอย่าง เอส เค บรานกับเฟดิสตัดอยู่สองแต้มนะครับ ส่วนซานเดฟยอร์นี่อยู่อันดับรองบ๊วยเลยนะมีแค่เจ็ดแต้มจากเก้าเกมก็ผลงานตามสภาพนะครับแพ้มารัวๆเลยเหมือนกันนะครับล่าสุดนี่ก็โดนคู่แข่งกดมาสามนัดรวดเลยนะครับส่วนโบโดกิมอาจจะสะดุดมาในสองเกมหลังสุดแต่ว่าภาพรวมถือว่าเหนือกว่าชัดเจนและเล่นในบ้านด้วยนะครับ สถิติในบ้านค่อนข้างดีนะครับเป็นทีมที่ยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะและต่อเนื่องมากๆนะครับ ผมว่าเกมนี้เนี่ยก็ไม่น่าพลาดกับการเก็บสามแต้มนะครับส่วนจะยิงขาดเกินกำแพงหรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นกันนะเพราะว่ากำแพงค่อนข้างสูงที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ แต่ถ้าเกิดไปดูสถิติเก่าๆที่เจอมาต้องบอกว่าโบดูกิม สามนัดหลังสุดนะครับยิง ซานเดฟยอร์ไม่ต่ำกว่าสี่ลูกนะครับมีชนะ สี่สาม ห้าสอง และ สี่หนึ่ง วันนี้ด้วยเรท หนึ่งจุดเจ็ดห้า เชื่อว่าอย่างน่าเชียร์ที่ โบโดกิมนะครับผม สรุปนะครับสองคู่ในวันนี้ที่ให้เลือกเชียร์กันเนี่ยก็จะมี ในส่วนของ อ่ามีฟิออเรนติน่าครับในคอนเฟอเรนซ์ลีกแล้วก็อีกคู่หนึ่งจะเป็น โบโดกิมนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ